สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพร้อมพงศ์ เพ็ญมิตรธรรมจากภาควิชาเคมีคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ ในรายการเปิดประตูสู่มหาวิทยาลัยช่วงห้องเรียนออนแอร์กับวิชาเคมีนะครับก็ในครั้งที่แล้วนะครับเราได้พูดคุยกันถึงพันธะโลหะนะครับแล้วก็พันธะโควาเลนต์แบบเบื้องต้นไปแล้วนะครับว่า พันธะโลหะนั้นเกิดจากการที่อะตอมนั้นมี อี เอ็น ต่ำนะครับแล้วก็เลยไม่มีใครอยากจะเก็บอิเล็กตรอนไว้กับตัวนะครับแล้วก็เกิดเป็นพันธะโลหะขึ้นมีสมบัติ นำไฟฟ้าได้ดีแข็งแต่ว่ายืดหยุ่นดัดงอง่ายนะครับ พันธะ โควาเลนต์นะครับเกิดขึ้นจากการที่อะตอมสองอะตอมนั้นมี อี เอ็น สูงทั้งคู่นะครับจึงดึงอิเล็กตรอนเข้าหาตัวทั้งคู่แล้วแชร์อิเล็กตรอนแล้วก็เป็นพยายามทำตัวเป็นไปตามกฎออกเตตนะครับซึ่งเราได้คุยกันไปในครั้งที่แล้วแล้วแล้วก็รู้จักการเขียนสูตรโครงสร้างแบบลิวอิสแบบจุดนะครับแล้วก็แบบขีดนะครับโดยใช้ขีดหนึ่งขีดแทนสองจุดสองอิเล็กตรอนแบบลิวอิสไปแล้วนะครับ ก็วันนี้เราจะมาดูกันต่อนะว่าการเขียนสูตรโครงสร้างของสารประกอบโคเวเลนต์นั้นมีหลักการยังไงบ้างเพราะว่าผมบอกไปแล้วว่ามันเหมือนกับการเล่นเกมจิ๊กซอว์เนาะเรามีเราต้องรู้จำนวนเวเลนซ์อิเล็กตรอนแล้วก็ต้องมาจับคู่มันให้ลงตัวเป็นเลขแปดให้ได้ให้มีให้แต่ละอะตอมนั้นมีจำนวนอิเล็กตรอนเป็นเลขแปดให้ได้แต่ทีนี้ปัญหาคือว่าถ้าหากโครงสร้างของสารที่มันประกอบไปด้วยหลายอะตอมมันเริ่มซับซ้อนมากขึ้น เราจะทำยังไงล่ะเราจะนั่งต่อจิ๊กซอว์มั่วๆแบบไม่มีหลักการ ต่อแปะต่อแปะไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้อย่างนั้นเหรอมันก็คงจะไม่สะดวกนักนะครับดังนั้นมันก็จะมีหลักการซึ่งเราจะมาคุยหลักการในการเขียนสูตรของสารโควาเลนต์กันนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างแรกนะครับก็เป็นสารตัวนี้เรียกว่ามีเทนนะครับเป็น C หนึ่งตัวแล้วก็ H อีกสี่ตัวนะครับคาร์บอนเนี่ยอยู่ตรงกลางมี มีเวเลนซ์อิเล็กตรอนสี่ตัวครับในรูปนี้มีคาร์บอนตรงกลางเนาะแล้ววงในเนี่ยเป็นสองอิเล็กตรอนซึ่งไม่ใช่เวเลนซ์เวเลนซ์เนี่ยมีอยู่สี่ตัวอยู่วงนอกนะครับมีสี่ตัววงนอกก็ให้ดูที่สีม่วงนะครับสีม่วงเนี่ยเป็นเวเลนซ์ของ ของคาร์บอนนะครับแล้วก็ ไฮโดรเจนเนี่ยมีหนึ่งอิเล็กตรอนนะครับก็คือ สีเหลืองตัวนี้นะครับกับสีแดงนะครับที่เห็นนะครับก็คือ จะเอาหนึ่งอิเล็กตรอนกับหนึ่งอิเล็กตรอนของคาร์บอนไฮโดรเจนมาใช้คู่กันไฮโดรเจนก็จะครบสองนะครับไม่ครบแปดในกรณีไฮโดรเจนครบสองเพราะว่าจะไปเหมือนกับฮีเลียมนะครับแล้วก็ไฮโดรเจนนี้ครบสองตัวนี้ครบสองตัวนี้ครบสองนะครับก็เขียนโครงสร้างแบบจุดของลิวอิสได้แบบนี้นะครับก็คือสีน้ำเงินแทนอิเล็กตรอนของคาร์บอนนะครับแล้วก็สีชมพูแทนอิเล็กตรอนของไฮโดรเจนนะครับก็จะเห็นว่า เป็นนับเป็นคู่ได้แบบนี้นะครับนับเป็นคู่แล้วสองจุดแทนด้วยหนึ่งขีดนะครับก็จะเขียนอยู่ในรูปของแบบนี้ได้นะครับ แบบนี้นั่นเองนะครับนี่คือมีเทน ในกรณีของไนโตรเจนบ้างไนโตรเจนมีห้าอิเล็กตรอนในเวเลนซ์นะครับก็ใช้สามอิเล็กตรอนร่วมกัน นะครับก็จะทำให้ ถ้านับของใครของมันก็คือ N ตัวนี้มีแปดแล้วก็ N ตัวนี้มีอีกแปดก็เกิดเป็น triple bond ซึ่งจริงๆแสดงตัวอย่างให้ดูไปแล้วในครั้งที่แล้วทีนี้สำหรับสารที่มีโครงสร้างซับซ้อนขึ้นเราจะมีหลักการเป็นขั้นๆดังต่อไปนี้ ขั้นแรก หากเรามีกลุ่มอะตอมที่จะต้องมารวมกันเป็นโมเลกุลเป็นสารประกอบโคเวเลนต์แล้วเนี่ยให้กำหนดอะตอมกลางเสียก่อน อะตอมกลางคืออะตอมนี้จะถูกวางอยู่ตรงกลาง อะตอมกลางคืออะตอมที่ต้องการเวเลนซ์อิเล็กตรอนหลายตัว เราจะไม่เอาตัวที่ต้องการอิเล็กตรอนตัวเดียวไว้ตรงกลางเราจะเอาตัวที่ต้องการอิเล็กตรอนหลายตัวไว้ตรงกลางเพราะมันจะต้องถูกประกบด้วยอะตอมอื่นๆนะครับ นะครับแล้วก็และการจัดเรียงอะตอมในโมเลกุลก็คือเราจะเอาอะตอมข้างเคียงมาวาง พอเราได้อะตอมกลางละอะตอมที่เหลือจะไปเป็นอะตอมข้างเคียงก็วางมันไว้ข้างๆนะครับ ขั้นที่สองคือนับจำนวนเวเลนซ์อิเล็กตรอนของทุกอะตอมในโมเลกุลนะนับนับซะว่าทุกอะตอมมีอะไรบ้าง ถ้าเป็นไอออนลบก็ให้เพิ่มจำนวนอิเล็กตรอนเข้าไปตามจำนวนประจุลบที่ปรากฏ ถ้าเป็นไอออนบวกก็ให้ดึงจำนวนอิเล็กตรอนออกเช่นบวกกันแล้วเนี่ยทั้งก้อนมีมีเวเลนซ์เท่าไหร่ก็ดึงออกตามจำนวนประจุบวกที่ปรากฏ นะครับ หลังจากนั้นก็เชื่อมอะตอมด้วยพันธะเดี่ยวเชื่อมอะตอมด้วยพันธะเดี่ยวระหว่างอะตอมปลายกับอะตอมกลางนะครับโดยใช้สองอิเล็กตรอนในการสร้างพันธะนะครับ หลังจากนั้นเมื่อเติมทุกพันธะครบแล้วก็ให้เติมอิเล็กตรอนให้กับอะตอมปลายให้ครบแปด ยกเว้นไฮโดรเจนเติมให้ครบแค่สองนะครับเติมเติมเข้าไปเติมเวเลนซ์ให้ครบนะครับ เมื่อเติมเวเลนซ์ครบแล้วก็เติมอิเล็กตรอนที่เหลือให้กับอะตอมกลางซึ่งอะตอมกลางอาจจะมากกว่าแปดได้ ซึ่งการที่มากกว่าแปดเนี่ยแปลว่าอะตอมกลางมันควรจะเป็นค่าธาตุตั้งแต่คาบสามขึ้นไปถูกไหมครับที่ครั้งที่แล้วบอกแล้วว่าธาตุคาบสามขึ้นไปจะมี d ออร์บิทัลว่างอยู่ก็อาจจะมีแนวโน้มที่จะเกินแปดดังนั้นเราก็จะทิ้งภาระให้อะตอมกลางเป็นตัวที่จะเกินแปดได้ตัวที่อื่นตัวเหลือเราจะทำให้ครบนะครับ ถ้าจำนวนอิเล็กตรอนที่อะตอมกลางไม่ครบแปดให้นำอิเล็กตรอนที่ไม่ร่วมพันธะ นะครับที่ไม่ร่วมพันธะของอะตอมข้างเคียงรอบๆมาสร้างเป็นพันธะสองพันธะคู่นะครับหรือพันธะสามนะครับเพิ่มเป็นพันธะเดิมทุกตัวจะเป็นพันธะเดี่ยวหมด แต่พอตรงกลางไม่ครบเมื่อไหร่ถึงจะเริ่มกลายเป็นพันธะคู่แล้วก็พันธะสามนะครับดังนั้นการสร้างพันธะสองพันธะคู่พันธะสามนั้นจะเกิดขึ้นท้ายที่สุดจำนวนเวเลนซ์อิเล็กตรอนรวมต้องเท่ากับจำนวนที่นับ มาก่อนหน้านะครับที่นับมาแล้วในก่อนหน้าเรานับมาก่อนหน้าเนี่ยได้เท่าไหร่ ตอนนี้นับแล้วก็ต้องเท่านั้นนะครับลองดูตัวอย่างเขียนสูตรโครงสร้างของ Lewis เอ็น เอฟ สาม นะครับก็จะให้ N เป็นอะตอมกลางเพราะ F เนี่ยเป็นหมู่เจ็ดหมู่สิบเจ็ด N เป็นหมู่สิบห้าหมู่สิบห้าต้องการสามอิเล็กตรอนในขณะที่หมู่สิบเจ็ดต้องการหนึ่งอิเล็กตรอนนะครับหมู่สิบห้าต้องการ สามอิเล็กตรอน ต้องการสามอิเล็กตรอนแต่หมู่สิบเจ็ดต้องการแค่หนึ่งอิเล็กตรอนเท่านั้นนะครับดังนั้นก็ให้ N เป็นตรงกลางนะครับ N เป็นตรงกลางเสร็จปุ๊บนับเวเลนซ์ของทั้งหมด N มีห้า F มีเจ็ดถูกไหมครับดังนั้นห้าแต่ F เนี่ยมีสามตัว F มีสามตัวก็เป็นห้าบวกด้วยเจ็ดคูณสามก็ได้ทั้งหมดยี่สิบหกอิเล็กตรอนยี่สิบหกอิเล็กตรอนก็จำเลขนี้เอาไว้นะครับว่าสุดท้ายแล้วจะต้องบวกกันรวมย้อนกลับมาให้ได้ยี่สิบหกวาง N ไว้ตรงกลางแล้ว ทีนี้เขียนพันธะเดี่ยวระหว่าง N กับอะตอมปลายครับก็คือเอา N ไว้ตรงกลางแล้วก็เอา F ไว้ล้อมรอบนะครับแล้วก็มี F ล้อมรอบแบบนี้นะครับก็ใส่พันธะเดี่ยวก็คือใส่สองอิเล็กตรอนสองอิเล็กตรอนอันก็หรือเป็นอย่างนี้พันธะเดี่ยวแบบนี้นะครับหลังจากนั้นทำยังไงต่อเขียนอิเล็กตรอนของอะตอมปลายให้ครบแปดเราก็ไปเติมอิเล็กตรอนที่อะตอมปลายครับฟลูออรีนต้องมีแปดก็เติมไปอีกหกเติมอีกหกเติมอีกหก เติมอีกหก อ่าหลังจากนั้นครับ ก็นับ ว่ามีอิเล็กตรอนทั้งหมดเท่าไหร่ F หนึ่งตัวมีแปดอิเล็กตรอนมี F สามตัวก็ยี่สิบสี่อิเล็กตรอนถูกไหมครับแต่ว่าตอนต้นเนี่ยมียี่สิบหกอิเล็กตรอนยี่สิบหกลบยี่สิบสี่ก็คือเหลือสองอิเล็กตรอนดังนั้นสองอิเล็กตรอนตัวนี้ไปไหน ไปที่ไนโตรเจนครับตัวนี้อยู่ที่บนยอดหัวไนโตรเจนถ้าเขียนเป็นแบบเส้นเพื่อลดความรุงรังของสายตาก็เหลือเป็น N ขีด F N ขีด F N ขีด F F มีอีกสามโลสามคู่โลนแพร์อิเล็กตรอนสามคู่โลนแพร์อิเล็กตรอนสามคู่โลนแพร์อิเล็กตรอนส่วนสองอิเล็กตรอนที่เกินมาตรงนี้นะครับก็ไปอยู่บนหัวไนโตรเจนทีนี้โดยทั่วไปเรานิยมจะละหรือไม่เขียนหรือไม่เขียนโลนแพร์อิเล็กตรอนที่อยู่กับอะตอมปลายนะครับดังเช่นรูปนี้เราจะเขียนโลนแพร์อิเล็กตรอนเฉพาะที่อยู่บน N ที่อยู่บนอะตอมกลางเท่านั้น นิยมนิยมนิยมเพื่อลดความรุงรังของสายตาแต่ต้องรู้เองว่าบน F มีโลนแพร์อยู่ และก็มักคุณก็มักจะถูกหลอกกันแบบนี้พอไม่เขียนโลนแพร์ ก็คิดว่าไม่มีโลนแพร์แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับไม่เขียนโลนแพร์แปลว่าให้รู้เองว่ามีโลนแพร์ ในขณะที่ไนโตรเจนเนี่ยมันเป็นอะตอมกลางก็นิยมจะเขียนแต่ถามว่าไม่เขียนผิดไหมไม่เขียนก็ไม่ผิดอีกเหมือนกันซึ่งคุณก็มักจะถูกหลอกคือ โจทย์มักจะละโลนแพร์ไปหมดเลยเขียนแต่เฉพาะขีดอย่างเดียว เรามีหน้าที่ต้องรู้เองว่าตรงไหนจะมี lone pair อิเล็กตรอนอยู่นะครับก็อันนี้ก็จะได้รูปร่างหน้าตาของ เอ็น เอฟ สาม ออกมานะครับดังนั้นถ้าหากลองนับย้อนนะครับนับย้อนก็จะพบว่ามี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ขีดนับเป็นสองอิเล็กตรอนถูกไหมครับก็จะมียี่สิบหกอิเล็กตรอนเท่ากับตอนต้นพอดีนะครับดังนั้น ขั้นแรกหาอะตอมกลางคือตัวที่ต้องการอิเล็กตรอนเยอะที่สุดไว้ตรงกลางวางอะตอมปลายไว้รอบๆถัดมานับนะครับว่ามีเวเลนซ์อิเล็กตรอนของทุกอะตอมรวมกันแล้วเท่าไหร่ หลังจากนั้นสร้างพันธะเดี่ยวระหว่างอะตอมปลายกับอะตอมกลางนะครับจากนั้นเติมอิเล็กตรอนให้อะตอมปลายจนครบซะก่อน แล้วค่อยเอาเลขอิเล็กตรอนทั้งหมดลบด้วยเลขอิเล็กตรอนที่เติมไปแล้วเสร็จแล้วเนี่ย ดูว่าเหลืออิเล็กตรอนเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่ยัดไปที่อะตอมกลาง ถ้าหากอะตอมกลางยังไม่ครบ octet ค่อยสร้างพันธะคู่แล้วก็พันธะสาม สุดท้าย recheck ด้วยการดูว่าอิเล็กตรอนที่เติมไปแล้วทั้งหมดกับอิเล็กตรอนที่นับได้ตอนแรกเนี่ยเท่ากันหรือเปล่าถ้าไม่เท่าแปลว่าผิดผิดชัวร์ๆย้อนกลับไปดูใหม่ว่าผิดขั้นตอนไหนทีนี้มันก็มีกฎข้อยกเว้นซึ่งจริงๆครั้งที่แล้วผมพูดไปแล้วทีหนึ่งนะครับก็คือโมเลกุลที่มีอิเล็กตรอนเป็นเลขคี่ก็มีแนวโน้มที่จะไม่เป็นไปตามกฎ octet เพราะ octet มันคือแปดถูกไหมครับพอมีเลขคี่เนี่ยการแชร์อิเล็กตรอนโดยมากแล้วมันจะเป็นการรวมกันแบบหนึ่งต่อหนึ่ง คือฉันให้เท่าไหร่เธอก็ให้กลับมาเท่าเดิมแต่พอมันมีจำนวนอิเล็กตรอนเป็นเลขคี่ อะตอมกลางเป็นเลขคี่หรือจำนวนอิเล็กตรอนรวม จำนวนอิเล็กตรอนในที่นี้ละไปนะครับหมายถึงเวเลนซ์อิเล็กตรอน ก็จะทำให้การจัดเป็นเลขคู่หรือเลขแปดมันทำไม่ได้ตัวอย่างเช่น ซี แอล โอ สอง ตัวเนี้ย ซี แอล มีเจ็ดเวเลนซ์ออกซิเจนมีหกเวเลนซ์มีสองตัวสองคูณหก เป็นสิบสองบวกเจ็ดเป็นสิบเก้าพอมีสิบเก้านี่มันจัดให้กลายเป็นแปด แปด แปดของสามอะตอมไม่ได้นะครับเพราะว่ามันหารไม่ลงตัว เอ็น โอ ซึ่งอันนี้เป็นตัวอย่างที่แสดงไปดูครั้งที่แล้วนะครับก็คือ N มีห้า O มีหกก็มีสิบเอ็ดอิเล็กตรอนดังนั้นทำให้ไม่สามารถจะรวมให้กลายเป็น octet ได้นะครับ เอ็น โอ สอง นะ N มีห้า O มีหก หก สองได้สิบสองบวกห้าเป็นสิบเจ็ดก็เป็นเลขคี่อีกก็จะไม่สามารถรวมให้เป็น octet ได้มันก็ไนโตรเจนก็มักจะแบบมีเจ็ดอิเล็กตรอนอะไรแบบนี้นะครับห้อยๆเป็นติ่งเศษเลขคี่ไปโมเลกุลที่อะตอมกลางมีอิเล็กตรอนน้อยกว่าแปดอ่านี่ก็คราวที่แล้วก็พูดไปแล้วทีหนึ่งนะครับก็คืออะตอมกลางมันมีอิเล็กตรอนอยู่น้อยอ่ะแล้วการแชร์มันการแชร์แบบเท่ากันดังนั้นมันก็ไม่สามารถจะครบได้ถ้ามันหากมีอิเล็กตรอนน้อยกว่าสี่ถูกป่ะถ้ามีอิเล็กตรอนสี่ตัวก็แชร์อีกสี่ตัวก็ได้ครบแปดพอดีอิเล็กตรอนน้อยกว่าสี่เมื่อไหร่มันแชร์ไงมันก็ไม่ได้แปด บี เอฟ สาม นะครับโบรอนมีอิเล็กตรอนอยู่เวเลนซ์ครับเวเลนซ์มีหกตัวพอเวลามันแชร์มันก็นี่ครับ บี หนึ่ง บี หนึ่ง แล้วก็ บี หนึ่ง ไปกับ F อย่างละหนึ่งไปกับ F นะครับ F ก็ครบแปด F ก็ครบแปดครบแปดโบรอนตัวนี้มีแค่ หก มีแค่หกนะครับ โบรอนเนี่ยมี อิเล็กตรอนหกตัวแต่ว่าโบรอนมีมีเวเลนซ์แค่สามตัวนะครับเวเลนซ์มีแค่สามแต่พอรวมกันแล้วมันก็มีอิเล็กตรอนได้สูงสุดหกตัวหรืออย่างเช่น บี อี เอช สี่ แบริเลียมจะมีอิเล็กตรอนได้แค่สี่ตัวเพราะว่าแบเรียมเป็นธาตุหมู่สองก็จะมีแค่สองอิเล็กตรอนนะครับก็จะมีแค่สองอิเล็กตรอน เนี่ยอย่างเงี้ยพอมารวมกับไฮโดรเจนนะครับก็ได้อีกหนึ่งอีกหนึ่งไฮโดรเจนก็ครบสอง นะครับไฮโดรเจนครบสองแต่แบเรียมจะมีแค่สี่เท่านั้นก็จะไม่พอทีนี้ก็จะมีเคสโมเลกุลที่อะตอมกลางจะมีอิเล็กตรอนมากกว่าแปดอย่างที่ผมบอกไปคือธาตุตั้งแต่คาบสามขึ้นไปซึ่งมี d ออร์บิทัลว่าง นะครับเช่น พี ซี แอล ห้า มีอิเล็กตรอนเท่ากับสิบนะครับก็ P นะครับเนี่ย หนึ่งขีดแทนสองอิเล็กตรอนหนึ่งขีดแทนสอง หนึ่งขีดแทนสอง หนึ่งขีดแทนสอง หนึ่งขีดแทนสองตัวนี้ก็จะกลายเป็นสิบอิเล็กตรอนนะครับหรือ เอ็กซ์ อี เอฟ สี่ จะมีอิเล็กตรอนมากกว่า แปดอิเล็กตรอนนะครับก็จะมีสิบสองอิเล็กตรอนหรือ เอส เอฟ หก เอส เอฟ สี่ ตระกูลนี้นะครับเนี่ย เอส เอฟ หก ตัวนี้ เอส เอฟ หก นะครับหก ตัวนี้ เอส เอฟ สี่ ครับก็อิเล็กตรอนก็เกินนะครับตัวนี้มีสิบสองอิเล็กตรอน อ๋อสิบสองผมเขียนผิดเนาะ ก็ต้องเขียนเป็นสิบสองอิเล็กตรอนนะครับ ตัวนี้มีสิบสองอิเล็กตรอนนะครับส่วนตัวนี้มี สิบอิเล็กตรอนครับเพราะมีหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วมี lone pair หนึ่งอันถูกไหมครับอันนี้มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ก็มีสิบสองอิเล็กตรอนล้อมรอบซัลเฟอร์ เอ็กซ์ อี เอฟ สี่ ก็จะหน้าตาคล้ายๆกัน เอ็กซ์ อี เอฟ สี่ จะเป็นอย่างนี้ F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  แล้วก็มี lone pair อยู่ข้างบนแล้วก็ lone pair อยู่ข้างล่างก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกก็มีสิบสองอิเล็กตรอนเหมือนกันนะครับนี่คือกรณีของ เอ็กซ์ อี เอฟ สี่ ก็เห็นว่าถ้าตั้งแต่คาบสามขึ้นไปมีแนวโน้มที่จะเกิน octet ได้นะครับนอกจากนี้ยังมีกรณีพิเศษในการสร้างพันธะซึ่งเราเรียกว่าเป็นการเกิด resonance นะครับ ดูตัวอย่างในกรณีนี้มีออกซิเจนสามตัวมารวมกลุ่มกันเป็น โอ สาม ตัวนี้เราเรียกว่าโอโซนนะครับ โอ สาม เนี่ย O สามารถเกิด double bond กับออกซิเจนตัวทางซ้ายแล้วเกิด single bond กับออกซิเจนตัวทางขวา แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยตำแหน่งของ double bond มันสามารถจะเปลี่ยนมาอยู่ทางขวามือแล้วก็ single bond ไปอยู่ทางซ้ายมือได้แบบนี้นะครับ อะตอมอยู่กับที่นะอิเล็กตรอนมันวิ่งไปวิ่งมาไม่ใช่ไม่ได้เป็นการ flip โมเลกุลนะครับแต่ว่าอิเล็กตรอนมันวิ่งไปวิ่งมา ทีนี้มันก็แปลว่าเราสามารถจะเขียนโครงสร้างแบบที่หนึ่งแล้วโครงสร้างแบบที่สองได้และทั้งสองโครงสร้างนี้ถูกทั้งคู่นะครับ ในเมื่อโครงสร้างทั้งสองนี้ถูกทั้งคู่เวลาเขียนต้องเขียนอย่างไรดีล่ะก็เขียนโดยให้ ใช้สัญลักษณ์เป็นเส้นประแทนตำแหน่งที่อิเล็กตรอนมัน แทนแทนตำแหน่งพันธะที่มันจะสามารถเคลื่อนไปเคลื่อนมาได้ดังนั้นพันธะตัวนี้เคลื่อนได้นะครับพันธะตัวนี้เคลื่อนได้ก็เลยแทนเป็นเส้นประไปนะครับแทนเป็นเส้นประไปแล้วก็นิยมจะเขียนเป็นอย่างนี้ครับ O แบบนี้ ก็ปะปะ O คือตรงเนี้ยบอกว่าอิเล็กตรอนมันวิ่งไปวิ่งมาได้นะครับ ก็ใช้เส้นประแทนสัญลักษณ์แล้วก็พฤติกรรมการที่อิเล็กตรอนมันเคลื่อนที่ไปเคลื่อนที่มา อยู่บนแนวของพันธะแบบนี้เราเรียกว่าเกิด resonance นะครับหรือกรณี เอส โอ สอง ตัวนี้ครับ เอส โอ สอง ก็คือมี S เกิด double bond กับ O แล้วเกิด single bond กับ O ทางขวามือ ก็สามารถเกิดเป็น S เกิด double เกิด single bond กับ O ทางซ้ายมือแล้วก็เกิด double bond กับ O ทางขวามือได้นะครับก็สามารถเขียนเป็น S แบบนี้ นะครับก็มีเอาเส้นประไปแทนตำแหน่งของพันธะซึ่งสามารถเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้แล้วเราเรียกปรากฏการณ์แบบนี้ว่า resonance นะครับ ทีนี้ เมื่อกี้เรารู้จักการเขียนวาดรูปโครงสร้างมาแล้วนะครับ ต่อไปเนี่ยบางทีเราต้องพิมพ์ข้อความหรือเขียนข้อความบนบนเนื้อกระดาษบนเนื้อแทรกเข้าไปอยู่กับ กับคำบรรยายก็เลยต้องมีการเขียนสัญลักษณ์เขียนสูตรออกมาเพื่อให้ มันไม่ใช้ที่เยอะนักในการสื่อสารก็คือให้มันอยู่บนบรรทัดกระดาษที่เวลาเราเขียนบรรยายนะครับก็คือจะต้องมีหลักการในการเขียนสูตรของสารโควาเลนต์นะครับ การเขียนสูตรสารโควาเลนต์ทำได้อย่างไรอย่างแรกคือให้เขียนสัญลักษณ์ของธาตุที่เป็นอะตอมกลาง ไว้ก่อน แล้วจึงเขียนสัญลักษณ์ของธาตุที่เป็นอะตอมล้อมรอบตามมานี่คือวิธีการเขียนหากต้องมีการเรียงลำดับธาตุที่อยู่ในเลเวลเดียวกันก็ให้เรียงลำดับจาก อี เอ็น โดย อี เอ็น น้อยมาก่อน นะครับแล้วก็ตามด้วยธาตุที่มี อี เอ็น มากดังนั้นธาตุ อี เอ็น มากจะอยู่ท้ายๆนะครับการเขียนเรียงลำดับนะครับดังนั้นอะตอมกลางมาก่อน แล้วก็ตามด้วยอะตอมล้อมรอบ หากมีอะตอมล้อมรอบหลายตัวก็เขียน อี เอ็น น้อยไว้ก่อน อี เอ็น มากไว้ทีหลัง นะครับยกเว้นบางโมเลกุลเช่น เอ็น เอช สาม ซึ่งพวกนี้มันคือรู้กันว่าจะต้องเขียนยังไงเขียนเป็น คล้ายๆกับชื่อ common ที่เรียกกันทั่วไปจนติดปากแล้วก็ให้เขียนตามนี้ไปถ้าธาตุใดมีจำนวนอะตอมมากกว่าหนึ่งอะตอม นะครับให้ระบุจำนวนอะตอมของธาตุนั้นไว้ที่มุมล่างขวาของสัญลักษณ์เช่น ซี โอ ทู เป็นการบอกว่า O มีสองตัว บี เอฟ สาม เป็นการบอกว่า F มีสามตัว เอช ทู โอ เป็นการบอกว่า H มีสองตัว พี สอง โอ ห้า เป็นการบอกว่ามี P สองตัวแล้วก็มี O ห้าตัว นะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการเขียนนั่นเอง แล้วก็พอเขียนเสร็จก็ต้องเรียกชื่อเป็นนะครับต้องเรียกชื่อเป็นเวลาเรียกชื่อต้องเรียกไง ก็อ่านเรียงไปเรื่อยๆนะครับหลักการง่ายๆโมเลกุลที่ประกอบด้วยธาตุเดียว ธาตุชนิดเดียวให้เรียกชื่อ ตามชื่อธาตุนั้นไปเลยดังนั้นแปลว่าถ้าเป็นสารโคเวเลนต์แล้วประกอบด้วยธาตุธาตุเดียว วิธีการก็คือให้เรียกชื่อธาตุไปเลยตรงๆนะครับเรียกชื่อธาตุไปเลยตรงๆ ถ้าหากมีธาตุมากกว่าหนึ่งชนิดให้เรียกชื่อธาตุที่อยู่ก่อนหน้าแล้วตามด้วยธาตุที่อยู่ในลำดับถัดๆมาให้เรียกพูดง่ายๆเห็นอะไรก็อ่านจากซ้ายไปขวา ให้อ่านไป แต่ ธาตุตัวสุดท้ายให้เปลี่ยนคำลงท้ายเป็น ไอ ดี อี หรือ I I นะครับเป็น I เดี๋ยวมีตัวอย่างให้ดูนอกจากนี้นะครับต้องระบุจำนวนอะตอมของแต่ละธาตุองค์ประกอบด้วยภาษากรีกนะระบุไปว่าธาตุตัวที่หนึ่งมีกี่ตัวธาตุตัวที่สองมีกี่ตัวธาตุตัวที่สามมีกี่ตัว นะครับ ไอตัวการระบุนี่ก็ตรงนี้จำ พูดเลยจำทำอย่างอื่นไม่ได้นอกจากจำใครบอกว่าเรียนแล้วไม่ต้องจำไม่ไม่ถูกยังไงคุณก็ต้องจำนะเหมือนคุณจำได้ว่ากอไก่ขอไข่ขอขอขวดขอควายอ่านยังไงมันต้องจำอยู่แล้วอันนี้ก็ต้องจำเหมือนกันครับ จำเลขว่าเลขแต่ละตัวสัมพันธ์กับศัพท์อะไรนะครับโมโนไดไตรเตตระเพนตะเฮกซะเฮปตะออกตะโนนะเดคะ นะครับธาตุตัวไหนมีจำนวนเท่าไหร่ก็เอาไอ้คำพวกเนี้ย ไปแปะหน้ามันไปแปะไว้ข้างหน้ามัน ยกเว้นธาตุแรกเท่านั้น ถ้าหากธาตุแรกมีอะตอมเดียว ไม่ต้องระบุจำนวน ยกเว้นให้เพราะว่าไม่งั้นมันจะลุงลังก็คือยกเว้นให้เฉพาะธาตุตัวแรกที่ที่มีตัวเดียวก็เราก็จะไม่เติมโมโนไปข้างหน้านะครับ แล้วก็ยกเว้นธาตุบางชนิดซึ่งมีชื่อเรียกเฉพาะเป็น common name หรือชื่อสามัญซึ่งใช้จนติดปากแล้วเช่น เอช ทู โอ ตัวเนี้ยเราจะไม่อ่านไดไฮโดรเจนออกไซด์อ่านก็ได้นะอ่านได้ไดไฮโดรเจนออกไซด์ ตัวนี้อ่านอะไรอ่ะไนโตรเจนไตรไฮไดรด์จะอ่านก็ได้แต่เราไม่นิยมเราก็จะอ่านเป็น water หรือน้ำไปเลยแล้วตัวนี้ก็คือแอมโมเนีย ไปเลยเพราะมันมีชื่อที่ใช้กันติดปากอยู่แล้ว ก็ลองดูตัวอย่างนะครับก็วิธีการอ่านไม่ยาก ซี โอ C มาก่อน O ตามหลังก็อ่านตามเป็นคาร์บอนกับออกซิเจนเนาะ คาร์บอนมีตัวเดียวละไม่ต้องอ่านคำนำหน้าออกซิเจนเป็นตัวตามมามีหนึ่งตัวเติมด้วยคำว่าโมโน ดังนั้นเป็นคาร์บอนโมโนออกซิเจนคาร์บอนโมโนออกซิเจนแต่ออกซิเจนเปลี่ยนคำลงท้ายเป็น I เป็นคาร์บอนมอนอกไซด์นะครับเป็นคาร์บอน ถูกไหมเป็นคาร์บอน โมโนเนาะจริงๆต้องเป็นโมโนแต่ว่า O มันซ้ำก็เลยเหลือ O ตัวเดียวลดรูป แทนที่จะอ่านเป็นคาร์บอนโมโนออกไซด์ก็เป็นคาร์บอนมอนอกไซด์ อันนี้ C หนึ่งตัวละไว้เป็นคาร์บอน ออกซิเจนมีสองตัวเป็นไดออกไซด์เห็นไหมคาร์บอน คาร์บอนนะครับคาร์บอน ได ออกไซด์ครับไดก็คือบอกว่ามีสองออกซิเจน โบรอนนะโบรอนไตรฟลูออรีนเปลี่ยนอีนเป็น I เป็นคาร์บอนไตรฟลูออไรด์ คาร์บอนไตรฟลูออไรด์นะครับ ซี แอล สอง โอ ซี แอล สอง โอ เอิญ ซี แอล เป็นคลอรีนถูกไหมแต่อยู่ข้างหน้าแต่ว่าดันมีสองตัวก็ต้องใช้เป็นไดคลอรีนนะไดคลอรีน ตัวนี้มีออกซิเจนตัวเดียวต้องอ่านเป็นมอนอกไซด์ไดคลอรีนมอนอกไซด์ ต่อไปบ้างซิลิคอนนะอยู่ข้างหน้ามีตัวเดียวละละโมโนได้ คลอรีนมีสี่ตัวเป็นเตตรา คลอไรด์นะเตตรา คลอไรด์นะครับซิลิคอนเตตราคลอไรด์ ต่อไป S ซัลเฟอร์ เอฟ หก หก คือเฮกซะ ก็เป็นซัลเฟอร์เฮกซะฟลูออไรด์เปลี่ยน ene เป็น I นะครับ อ่านี้ตัวนี้บ้าง พี สอง โอ ห้า P อยู่ข้างหน้าแต่ดันมีสองแปลว่ายังไงก็ต้องเติม prefix เข้าไปเป็นได ฟอสฟอรัสนะ P คือฟอสฟอรัสไดฟอสฟอรัส เพนตะออกไซด์แล้วก็เพนตะจริงๆตรงนี้ต้องเป็นเพนตะนะเพนตะแล้วก็ออกไซด์ แต่เรารวบรัดเป็นเพนท็อกไซด์นะเป็นเป็นเพนท็อกไซด์นะเพนท็อกไซด์อย่างนี้เลยรวบรวบคำเพื่อให้คำมันกระชับเวลาออกเสียง นะครับก็เป็นไดฟอสฟอรัสเพนท็อกไซด์ อันนี้ สี่ใช่ไหม สี่คือเตตราก็เป็นเตตราฟอสฟอรัส สิบ เดคะเดคะจริงๆคือเดคะออกไซด์ เดคะออกไซด์นะครับเราก็เรียกรวบเรียกเป็นเดคคอกไซด์ ไปเลยนะครับเป็นเตตราฟอสฟอรัสเดคคอกไซด์นะครับ อ่าตัวอย่างสุดท้ายนะครับ ซี แอล สอง โอ เจ็ด นะครับ ซี แอล สอง เป็นตัวหน้าแต่มีสองตัวก็ต้องเรียกเป็นไดนะครับดังนั้นเป็นไดคลอรีนไดคลอรีน ออกซิเจนมีเจ็ดตัวต้องเป็นเฮปตะนะครับต้องเป็นเฮปตะแต่เราเรียกรวบเสียงก็เป็นเฮปต็อกไซด์นะครับเป็นเฮป เฮปตะตรงนี้นะครับออกไซด์ ก็เรียกรวบเสียงให้กลายเป็นเฮป ต็อกนี่เฮปต็อกไซด์ไปเลยก็เป็นไดคลอรีนเฮปต็อกไซด์นะครับ ก็เป็นตัวอย่างการอ่านชื่อนะครับดังนั้นอ่านชื่อง่ายๆก็คืออ่านเรียงจากซ้ายมือไปขวามือนั่นแหละนะครับ เอ่อแล้วก็ใส่ prefix นำหน้าเป็นภาษากรีกก็คือ mono di tri tetra penta hexa hepta nona deca อันนี้อันนี้ต้องท่องนะครับ แล้วก็ถ้าหากตัวถ้าตัวแรกมีตัวเดียวให้ละได้ไม่ต้องอ่าน ไม่ต้องอ่านจำนวนนะครับแล้วก็ยกเว้นบางตัวที่มีชื่อเฉพาะ นะครับนอกนั้นก็ให้อ่านตามระบบนี้นะครับก็ถ้าเป็นพวกที่โครงสร้างไม่ซับซ้อนก็อ่านง่ายๆก็อ่านสองตัวเรียงกันแล้วก็ใส่ prefix นำหน้าอ๋ออย่าลืมเปลี่ยนคำลงท้ายเป็น I I D E I I I D E I นะครับก็อันนี้ก็จะเป็นวิธีการอ่านนะครับสำหรับเนื้อหาวันนี้นะครับก็ เรารู้ขั้นตอนในการเขียนสูตรโครงสร้าง โคเวเลนต์แล้วนะครับว่าจะต้องทำอย่างไรบ้างนะครับหาอะตอมกลางให้เจออะตอมกลางคือตัวที่ต้องการเวเลนซ์อิเล็กตรอนเยอะที่สุดเพื่อให้ครบแปดนะครับนับจำนวนอิเล็กตรอนทั้งหมดที่อยู่ในโมเลกุลนั้นนะครับ วาดพันธะเดี่ยวระหว่างอะตอมกลางอะตอมรอบข้าง นับว่ามีอิเล็กตรอนเติมอิเล็กตรอนเข้าไปในอะตอมรอบข้างจนครบแปดนะครับแล้วนับว่ามีอิเล็กตรอนทั้งหมดเท่าไหร่ เหลือเท่าไหร่เมื่อหักจากตอนต้นเอาไปใส่ที่อะตอมกลาง อะตอมกลางถ้ายังขาด octet อยู่ให้เติมเป็น double bond หรือ triple bond สุดท้ายแล้วนับว่าอิเล็กตรอนทั้งหมดทั้งโมเลกุลเนี่ยเท่ากับตอนต้นที่นับหรือเปล่านะครับแล้วก็สุดท้ายเราก็รู้วิธีการเขียนสูตรโครงสร้าง เรารู้วิธีการเขียนสูตรโคเวเลนต์เมื่อกี้เป็นการเขียนโครงสร้างเรารู้วิธีการเขียนสูตรโดยเรียงจาก อะตอมที่มี อี เอ็น เรียงจากอะตอมกลางไว้ซ้ายมือสุดแล้วก็อะตอมล้อมรอบไว้ทางขวาจากนั้นก็เรียง อี เอ็น จากน้อยไปมาก นะครับก็เป็นการเขียนสูตร ออกมาแล้ววิธีการเขียนสูตรก็จะนำไปสู่การอ่านนะครับการอ่านก็คืออ่านตามสูตรเลยจากซ้ายไปขวานะครับอย่าลืมเติม prefix จำนวนยกเว้นตัวหน้าถ้าเป็นหนึ่งไม่ต้องเติม ตัวสุดท้ายอ่านตามชื่อธาตุพออ่านชื่อธาตุเสร็จปุ๊บให้เติมด้วย I เปลี่ยนจากชื่อเปลี่ยนจากคำห้อยท้ายคำอื่นเป็น I แทนก็จะเป็นชื่อสารประกอบโคเวเลนต์นะครับก็สำหรับเนื้อหาวันนี้ผมก็คิดว่าจะเพียงพอเพียงเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีครั้งหน้าจะเป็นการพูดถึงเรื่องของ รูปร่างโมเลกุลตอนนี้เราเขียนเป็นโครงสร้างขึ้นมาละ โมเลกุลเหล่านี้จะมีรูปร่างอย่างไรแล้วรูปร่างเหล่านั้นเนี่ยมันจะไปส่งผลกระทบต่อสมบัติของสารโคเวเลนต์ต่อๆไปวันนี้ก็เท่านี้ครับสวัสดีครับ